มาแล้ว
นี่ขนาดซ้อมมาแล้วเนี่ย
ไม่
ยังไล่ทันเลย เวลากูไม่ดีเลยทุกวันนี้
ไอ้
เข้าเร็วเข้าเร่งเต็ม speed เลย สบายใจไม่ใช้เบรกเครื่องโอ้ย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 
ไปลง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 ไป เออลงมาลงมานี่
ขอเหี่ยวไปทุกคนขอเหี่ยวทุกคนนะ ได้แล้ว ลุยพุ่งมาเลย
ลงหลุมหลบไป หลอดสักที เย้หยิบ โอ้โหจะมาดักมาดักนี้อีก ไปละกู
ไปไหน ไม่จิบดี
ไม่ดูไปไหน
ดี อย่าดึงจะไปไหน
ชีวิตของอัน
ไอ้อันมานี่
เฮ้ยกลับมา
แหมดีนะที่หัดปลอมเป็นต้นไม้ไว้
โอ๊ยโอ๊ยอย่าได้ไปด้วยทางไหนอ๋ออ๋อทางโน้นเออเออเออ
มาอีกแล้วเว้ย
อยู่ไหนทางไหนอ๋อทางนี้ เห็นแวบๆมันหายไปไหนของมันวะ
นั่น
อ๋อทางโน้นเหรอ
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
ไปไหนแล้ว
ออกไปแกแล้ว แล้วไอ้เด่นเลื่อนหน้าต่างมาเร็วเลื่อนเลย
ใจที่เลื่อนมาเจอ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตามมันทำไมไอ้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  ยืนทำไม
จู หยิบหยิบ
เฮ้ยจะตามมาเจ็บเลยกลับไปเลยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งมาขอจุดระเบิดก่อนเดี๋ยวก่อนขอเวลานอกเดี๋ยว ขอเวลานิดเดียวเอาละได้แล้วนะ สวัสดีจ้ะนี่ของขวัญวันศาสตร์จีนจ้ะเอาไปเลยจ้ะ สบายแล้วสบายแล้วปุ๊บปุ๊บละ
เอา
ต่อคืนเลยจ้ะได้จ้ะคืออะไรจ้ะ
ไปก่อน
เอออ้าวเอามาคืนทำไมเฮ้ยให้เราคืนมาเลยนี่ตายเฮ้ยไม่เอาแล้ว สบายละคราวนี้อียิปต์เละแน่ <laughs> เละตุ่มเป๊ะ เออแล้วอ้าวเฮ้ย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 แล้ว บ้าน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 ฉันหายไปไหนเฮ้ยช่วยด้วยบ้านหายเฮ้ยช่วยด้วยบ้านหาย
มาแล้ว หยิบ
มันจะตีจี้ติดขนาดนั้น
หยิบ หยิบ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ให้กูหยิบซะดีๆ
ไปทางไหนดีอ่ะโอ๊ยไปที่อื่นสิไม่ต้องมาตามฉันหรอก
มึงจะไปไหนฮะ ให้กูหยิบ
โอ๊ย
มา มาให้กูหยิบซะดีๆอียาว
เร็วหน่อยสิ
หาคนกูหลอก มา มาให้กูหยิบซะดีๆ
ทำไง
มึงจะไปไหนฮะ จักรยานดำน้ำจะดำน้ำอีกเหรอ
พาผมมาหาใคร
วิญญาณเจ้าแม่ผีดอยถูกตรึงอยู่ที่นี่
ป้ารู้ได้ยังไง
พ่อน้ำค้างมัน หมอรออยู่นี่ก่อนนะ
คุณป้าเป็นไงบ้าง อ๋อ คุณป้าเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร ไป เอาไป น้ำค้างมันรู้ว่าต้องใช้เทียนนี่ทำอะไร เอาไป หมอ หมอคะ อุ๊ย ไปหยิบ
ประเดี๋ยวพ่อของแกจะตกใจยิ่งกว่านี้อีก
อย่าอย่านะ อย่า ปล่อย
ดิ้นมากเหลือเกิน
ฉันไม่ไป ไปหยิบ
หยิบ
โอ๊ย ช่วยด้วย
เฮ้ย เดินไป
ฉันไม่ไป
ไม่ต้องพูดมาก
หมอ หมออยู่ไหนอะช่วยด้วย
เฮ้ย ถ้ายังอยากอยู่ดีไม่ต้องพูด
หมอ ช่วยฉันด้วยหมออยู่ไหน
เฮ้ย
ไปหยิบปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เดินไป หานะ
พาฉันมาที่นี่ทำไมอะปล่อยสิปล่อยปล่อยฉันเถอะ
ยิ่งดิ้นยิ่ง นะจะบอกให้ นางหนู อย่าดิ้นนะ
โอ๊ย ปล่อย
แกอยู่ที่ไหนออกมาดูนี่สิว่าข้าพาใครมาด้วย
พ่อ
ถ้าไม่โผล่ออกมาลูกแกตายนะ
ปล่อย
ออกไหม เฮ้อ ข้าจะนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง
พ่อ พ่ออยู่ที่ไหนอะ
สอง
พ่อ พ่ออยู่แถวนี้เหรอ
สาม
ป้าหยุดนะ